นทางพิธีการศุลกากร การเชิญผู้โดยสารแล้วก็จุดพักรอรวมถึงการจัดเรียงสัมภาระนะครับ
ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงนามแต่งตั้งไว้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการบริการของท่าสะดวกด้านจราจรนะคะ ว่าจะมีเส้นทางจราจรอย่างไรจังหวัดนะคะ ท่านแจ้งในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ห้องละหมาดชายหญิงภายในอาคารอเนกประสงค์ค่ะ
ครับมีใครขอแก้ไขบ้างครับ
ก็ก็ลงแล้วนะคะ วันนี้ลงแล้วนะคะภายใต้การบริการของท่านรองนะคะเราก็จะเตรียมนะคะซึ่งจะจะทางทางประปาเขตห้านะคะจะมาสงขลาขออนุญาตประสานนะคะว่าทางกลุ่มงานความมั่นคงจะไปรับ
แนวทางการดำดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็จะนำให้คุณอวกาศเป็นผู้นำเรียนครับ ครับ
ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับก็คือนอกสำหรับการเดินทางเที่ยวบินพิเศษเช่าเหมาลำนะครับในการอำนวยความสะดวกผู้โดยสารนะครับโดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นะครับจะจัดอยู่ภายในอาคารอเนกประสงค์นะครับโดยในส่วนของผู้โดยสารสัมภาระนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่
กรรมการอิสลามประจำจังหวัดผู้มา ขอดุอาทุกเที่ยวบินก่อนเดินทางนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆก็ ทุกอย่างทางคณะกรรม
ใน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 ของทางป้องกันแล้วก็ทางสำนักงาน
ของสภรอบนอกด้วย
เจ้าที่ตำรวจสามสิบนายต่อวันนะครับ มี
มารวมกันอยู่ตรงนี้พอได้เวลาที่เราจะทำการประสานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะจะเข้าไปที่ไหนไม่ได้
ขึ้นเครื่องที่พาขึ้นเครื่องอย่างเดียว
ใช่ค่ะ แล้วญาติก็ช่วย ทางรปภจะเอาแผงมากั้นทั้งสองด้านน้องรปภจะเอาแผงของของด้านนี้มากั้นนะคะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นเต็นท์ของพยาบาล ขอขอคุยเลยค่ะว่าไม่สะดวกค่ะพัดลมมีค่ะเราปิดพัดลมให้แล้วค่ะ
อาคารใหม่อยู่แต่ว่าจีนเทามาสร้างอีกไอ้ไอ้อะไร
พอพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะผู้โดยสาร
ไม่นี่ก็จะขึ้นเครื่องแล้วมันต้องมันต้องนี่ก่อนก่อนจะขึ้นเครื่องใช่ไหม
การกลับไปกันนะ
อ๋อพาราเรล
ใช่มันจะ
ไหนที่มีปัญหา
ขากลับก็ผมบอกเหนื่อยสี่ห้าวันเหนื่อยนะไปเบียดบางคน
แต่ปี